ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ 177 นะครับ ไอเหยียนจูมันที่อยู่ในคุกเนี่ยก็ได้ถามลูกน้องตัวเองว่าหลัวเฟิงฝึกหนักอยู่ที่เมืองเวิงว้างใช่หรือไม่และไอเหยียนจูเนี่ยมันก็คิดว่าหลัวเฟิงนั้นก็คงไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นอัจฉริยะจริงๆหรอกนะทางด้านลูกน้องไอเหยียนจูเนี่ยก็ได้ตอบไปว่าหลัวเฟิงนั้นกลายเป็นศิษย์โดยตรงของเจ้าเมืองเวิงว้างแล้วไอเหยียนจูที่อารมณ์ดีอยู่เมื่อครู่นี้ก็ได้โมโหขึ้นมาทันทีเลยนะครับจากนั้นก็ได้ตัดมาที่หลัวเฟิงนะครับที่หลัวเฟิงเขานั้นก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วก็ดูเหมือนว่าก็จะมีคนมาขอถ่ายรูปและต้อนรับหลัวเฟิงเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวบางคนเนี่ยก็เอาดอกไม้มาให้นะครับบางคนเนี่ยก็เสนอเงินให้กับหลัวเฟิงเพื่อที่จะขอไปกินข้าวด้วยสักมื้อบาบาตะที่ได้เห็นเนี่ยนางก็เลยคิดว่าค่าตัวของหลัวเฟิงในตอนนี้ไปกินข้าวสัก 2-3 มื้อเนี่ยก็สามารถซื้อวัตถุดิบล้ำค่าในการฝึกฝนได้เยอะเลยในเวลาต่อมาหลัวเฟิงก็ได้มาที่เขาทะลุฟ้าบุพการนะครับเพื่อที่จะกลับมาทดสอบอีกครั้งซึ่งผู้ที่หลัวเฟิงนั้นต้องผ่านไปให้ได้ก็เป็น3คนเหมือนเดิมหลังจากที่มาถึงเนี่ยการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นทันทีนะครับหลังจากที่หลัวเฟิงสามารถผ่านเขาทะลุฟ้าบุพการระดับผู้ครองดินแดนมาได้แล้วซึ่งในตอนนี้หลัวเฟิงก็สามารถบรรลุถึงระดับผู้ครองดวงดาวได้แล้วนะครับและก็ได้รางวัลมหาศาลถึง 3,000 ล้านแต้มสะสมในเวลานี้การต่อสู้ที่ได้เริ่มไปแล้วหลัวเฟิงนั้นก็ได้ถูกลุม3-1เหมือนเดิมจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้ถูกทักษะพลังจิตของตัวงูเนี่ยโดนเข้าอย่างเต็มๆส่งผลให้เขานั้นก็เด้นถอยหลังออกไปไกลจากนั้นตัวกระทิงก็ได้เข้ามาอัดหลัวเฟิงอย่างไม่ยั้งหลัวเฟิงที่กำลังจะถูกโจมตีอีกครั้งก็ได้เปิดใช้งานทักษะเทพอสูรแปรผันส่งผลให้หลัวเฟิงสามารถรับพลังโจมตีจากทั้งสองคนได้จากนั้นหลัวเฟิงก็ได้โจมตีสวนกลับไปส่งผลให้2ตัวเนี่ยก็เด้นถอยหลังออกไปเลยนะครับพร้อมกับหลัวเฟิงก็ได้พุ่งอย่างรวดเร็วเข้าไปหาตัวงูแต่ทว่าตัวที่เป็นลิงนั้นก็ได้เอาแส้มาขวางหลัวเฟิงเอาไว้แต่ทว่ามันก็ไม่สามารถหยุดหลัวเฟิงไว้ได้นะครับหลังจากที่หลัวเฟิงเนี่ยดึงไอ้ลิงมาแล้วแล้วก็ได้อัดไปที่หน้าของมันซึ่งมันก็ปรากฏว่ามันก็เป็นภาพลวงตาของตัวงูนะครับหลัวเฟิงจึงได้ถูกไอ้ลิงเนี่ยสวนกลับไปแล้วก็เด้นถอยหลังออกไปไกลพร้อมกับทางด้านไอ้กระทิงเนี่ยก็ได้ดักอยู่แล้วและก็ได้ใช้ขวานของมันโจมไปที่หลัวเฟิงอย่างรุนแรงแต่ทว่าการโจมตีในครั้งนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรหลัวเฟิงได้มากนักมันที่ไม่ได้จบการโจมตีก็ได้ชาร์จพลังอย่างเต็มที่และใช้ขวานของมันเนี่ยโจมตีมาที่หลัวเฟิงอีกครั้งแต่การโจมตีของมันในครั้งนี้ก็ถูกหลัวเฟิงนั้นหยุดไว้ได้อย่างสบายนะครับพร้อมกับบทขยี้อาวุธของมันทันทีและหลัวเฟิงนั้นก็ได้สวนกลับไปด้วยกรงเล็บฉีกสวรรค์ส่งผลให้ไอกระทิงนั้นถูกจัดการทันทีหลัวเฟิงก็ไม่ได้จบการโจมตีนะครับก็ได้พุ่งอย่างรวดเร็วเข้าไปจัดการอีก2ตัวส่งผลให้การทดสอบในครั้งนี้รู้ผลทันทีและหลัวเฟิงนั้นก็เป็นฝ่ายชนะตัดมาที่ไอ้กลุ่มของทางด้านบอสวาที่มันก็ได้พูดคุยกับหลงอี้อยู่ว่าทางด้านหลัวเฟิงนั้นก็หายเลือดเกินไปแล้วก็เห็นแก่ตัวถึงขีดสุดแม้แต่พ่อของตัวเองนั้นก็ไม่แม้จะสอบสวนและพวกมันก็คิดว่าหลัวเฟิงนั้นไม่เห็นจักรวาลเสมือนอยู่ในสายตาเลยตามความคิดของพวกมันแล้วควรจะสะกดความก้าวหน้าของหลัวเฟิงเอาไว้จากนั้นราชาหลงอี้เนี่ยก็ได้สวนไปว่าอำนาจใหญ่นั้นล้วนอยู่ในการควบคุมของเจ้าเมืองเวิงว้างซึ่งในเวลานี้นางก็ไม่อยากจะพูดนะครับแต่ก็จะไม่พูดก็ไม่ได้นะครับและก็ไม่คิดว่าไอ้บอสวาเนี่ยมันจะกล้ากดขี่ลูกศิษย์ของเจ้าเมืองเวิงว้างจากนั้นก็ได้ตัดมาที่หลัวเฟิงนะครับที่เขานั้นก็ได้ฝึกฝนอยู่ร่างสัตว์ประหลาดเกาทองและร่างเผ่ามารสังหารนั้นทั้งสองร่างก็ได้ไปถึงระดับผู้ครองดวงดาวขั้น9แล้วหลัวเฟิงจึงคิดว่าในเวลานี้ควรจะทำให้ร่างมนุษย์นั้นไปถึงระดับผู้ครองดวงดาวได้แล้ว จากนั้นก็ได้ตัดมาที่ราชาหลงอี้และกลุ่มไอ้พวกบอสวาอีกครั้งนะครับซึ่งราชาหลงอี้เนี่ยนางก็ได้อธิบายให้ไอ้บอสวาฟังว่าเขาทะลุฟ้าบุพการระดับผู้ครองดินแดนที่ล้านยุคสมัยไม่มีใครสามารถผ่านไปได้แต่ในเวลานี้หลัวเฟิงนั้นสามารถฝ่าไปแล้วพร้อมกับก็บรรลุเป็นระดับผู้ครองดวงดาวอีกด้วยและก็ยังได้คะแนนสะสมอีกถึง 3,000 ล้านคะแนนกลุ่มไอ้พวกบอสวาเนี่ยที่ได้เห็นแบบนั้นก็ถึงกับไม่พอใจเลยนะครับและในเวลาต่อมาหลัวเฟิงนั้นก็ได้มาหาอาจารย์ของเขาเจ้าเมืองเวิงว้างหลังจากที่เจ้าเมืองเวิงว้างเห็นหลัวเฟิงแล้วเขานั้นก็ได้พูดกับหลัวเฟิงว่าหลัวเฟิงนั้นสามารถสถิตร่างสัตว์ประหลาดเขาทองได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันหลัวเฟิงที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับตกใจเลยนะครับจากนั้นเจ้าเมืองเวิงว้างก็ได้ดึงแกนสัตว์ประหลาดเขาทองออกมาจากตัวของหลัวเฟิงทันทีหลัวเฟิงที่คิดว่าเจ้าเมืองเวิงว้างรู้ถึงเรื่องนี้แล้วถ้าเกิดว่าถูกตีตาเป็นต่างเผ่าก็จบแน่หลังจากที่ดึงแกนสัตว์ประหลาดเขาทองออกมาจากตัวของหลัวเฟิงแล้วเจ้าเมืองเวิงว้างก็ได้กล่าวหลัวเฟิงไปอีกว่าคงไม่คิดว่าหลัวเฟิงนั้นจะสามารถปิดบังเขาได้หรอกนะพร้อมกับเจ้าเมืองเวิงว้างเนี่ยก็ได้บอกไปอีกว่าใครที่มาที่เมืองเวิงว้างเขานั้นก็สามารถมองเบื้องลึกเบื้องหลังได้ทุกคนอย่างชัดเจนในพริบตาและในตอนนั้นเจ้าเมืองเวิงว้างก็ได้เห็นแกนพลังชีวิตของสัตว์ประหลาดเขาทองที่อยู่ในตัวของหลัวเฟิงแล้วแต่เขานั้นก็ได้บอกให้หลัวเฟิงไม่ต้องตื่นตระหนกไปนะครับเพราะว่าหลัวเฟิงนั้นมีความสามารถในการชิงสถิตร่างสัตว์ประหลาดเขาทองก็ถือเป็นความเก่งกาจของหลัวเฟิงและเจ้าเมืองเวิงว้างก็ได้อธิบายไปอีกว่าในจักรวาลนี้มีเรื่องอัศจรรย์มากมายเกิดขึ้นและในกรณีของหลัวเฟิงนั้นก็ถือเป็นโอกาสดีปานกลางค่อนข้างไปทางบนจากนั้นก็ได้กล่าวไปอีกว่าชีวิตประเภทเลือดเนื้อนั้นท้ายที่สุดแล้วแก่นแท้ก็ยังคงเป็นจิตวิญญาณและก็คิดว่าจิตวิญญาณของหลัวเฟิงนั้นไม่เปลี่ยนแปลงยังเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์และจากนั้นเจ้าเมืองเวิงว้างก็ได้คืนแกนพลังสัตว์ประหลาดเขาทองให้กับหลัวเฟิงนะครับและเจ้าเมืองเวิงว้างก็ได้เอาอาวุธเทพอสูรออกมาให้หลัวเฟิงพร้อมกับอธิบายว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ที่เฮโรโดใช้เป็นแค่อาวุธพลังจิตรูปแบบรวมส่วนใหญ่เป็นผู้อาวุโสจักรวาลที่ทดลองฝึกฝนเทพอสูรเจ็ดสังหารในตอนนั้นใช้และสิ่งนี้ก็ไม่นับว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าแต่ทว่ามันก็ไม่ได้มีศักยภาพด้อยขนาดนั้นหลัวเฟิงที่ได้เห็นคำพูดของอาจารย์ของเขามากมายเนี่ยเขานั้นก็ได้คิดว่าวิสัยทัศน์ของอาจารย์ของเขานั้นสูงมากชิงสถิตร่างสัตว์ประหลาดเขาทองถูกนับว่าเป็นแค่โอกาสปานกลางเท่านั้นและอาวุธเทพอสูรที่ทางด้านผู้อาวุโสจักรวาลใช้ในสายตาของเจ้าเมืองเวิงว้างก็เป็นแค่ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นหลังจากที่หลัวเฟิงได้ทดลองใช้อาวุธเทพอสูรแล้วเขานั้นก็พึงพอใจกับผลลัพธ์ของมันเป็นอย่างมากนะครับและจากนั้นทางด้านเจ้าเมืองเวิงว้างเนี่ยก็ได้เอาปีกพิฆาตอูออกมาให้หลัวเฟิงนะครับพร้อมกับก็ได้อธิบายว่าสิ่งนี้ไม่เคยปรากฏสู่โลกและบอกให้หลัวเฟิงนั้นอย่าเผยข้อมูลของมันต่อภายนอกเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็จะมีผู้อาวุโสจักรวาลที่บ้าระห่ำและเจ้าเมืองเวิงว้างเนี่ยก็ได้บอกหลัวเฟิงไปอีกว่าหลัวเฟิงนั้นสามารถประสานมันเข้าสู่ร่างกายได้มันนั้นจะสามารถเปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่ได้ตามใจชอบถ้าขนาดใหญ่ก็สามารถปกคลุมไปถึง100 ล้านกิโลเมตรถ้าขนาดเล็กก็เล็กเท่าระดับเซลล์อาศัยมันใช้หลบหนีได้และใช้ต่อสู้ได้ส่วนประโยชน์ที่แท้จริงของมันทางด้านเจ้าเมืองเวิงว้างจะส่งคัมภีร์ไปให้หลัวเฟิงทางด้านจักรวาลเสมือนนะครับและให้หลัวเฟิงนั้นค่อยๆศึกษามันทำความเข้าใจกับมันจากนั้นเจ้าเมืองเวิงว้างเนี่ยก็ได้บอกกับหลัวเฟิงไปว่า ในตอนนี้หลัวเฟิงนั้นได้บรรลุถึงระดับผู้ครองดวงดาวแล้วตามธรรมเนียมของบริษัทจักรวาลเสมือนก็ต้องไปสู่สนามรบนอกเขตแดนหรือไม่ก็ไปที่แดนลับจักรวาลทำการฝึกฝนความเป็นความตายและการไปครั้งนี้ก็อันตรายเป็นอย่างยิ่งเพราะเหตุนี้อัจฉริยะมากมายล้วนล่วงลับและก็บอกหลัวเฟิงไปอีกว่าถ้าหากว่าหลัวเฟิงนั้นเตรียมตัวพร้อมมากพอแล้วก็ค่อยกลับมาหาอาจารย์อีกครั้งนะครับหลังจากที่หลัวเฟิงไปแล้วนะครับเจ้าเมืองเวิงว้างเนี่ยเขานั้นก็ได้คิดกับตนเองว่าเคอร์ตี้นั้นก็ได้ตายไปแล้วหวังว่าปีกที่ให้ไปนั้นจะสามารถปกป้องหลัวเฟิงได้ตัดมาที่ไอเหยียนจูที่อยู่ในคุกอีกครั้งนะครับลูกน้องของมันเนี่ยก็ได้รายงานข้อมูลเพิ่มเติมไปว่าโดยการที่หลัวเฟิงนั้นได้เป็นลูกศิษย์ของเจ้าเมืองเวิงว้างไปแล้วจึงได้กลายเป็นอัจฉริยะรุ่นใหม่แต่บริษัทจักรวาลเสมือนก็คาดหวังเชื่อมั่นที่สุดในตอนนี้ไอเหยียนจูเนี่ยมันจึงไม่พอใจนะครับเพราะว่ายังไม่ถึง1ใน10ยุคสมัยหลัวเฟิงนั้นทำได้อย่างไรและมันเนี่ยก็ยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ในคุกบ้าๆนี้ไปอีก 1,000 ยุคสมัยมันเนี่ยจึงไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับจากนั้นก็ได้ตัดมาที่หลัวเฟิงเวลาก็ผ่านไปถึง300ปีอย่างรวดเร็วนะครับหลัวเฟิงนั้นก็สามารถตระหนักรู้ศิลาจารึกเวิงว้าง9จักรวาลภาพที่4กับภาพที่5ได้แล้วซึ่งการตระหนักรู้ภาพที่4และภาพที่5นั้นก็เทียบเท่าได้กับฝ่าสะพานทะลุฟ้าชั้นที่15นะครับพร้อมกับหลัวเฟิงนั้นก็ได้ประสานรวมเทพอสูรทยานและเคล็ดลับวิชามากมายไม่ว่าจะเป็นสไตล์เอาข้ามจักรวาลที่หลัวเฟิงนั้นก็หามาได้ในความทรงจำของสัตว์ประหลาดเขาทองนะครับและรวมไปถึงก็สามารถทำให้สัตว์ประหลาดเขาทองนั้นประสานรวมกับปีกพิฆาตอูได้มันจึงส่งผลให้สัตว์ประหลาดเขาทองนั้นรวดเร็วกว่าเดิมนะครับและคะแนนสะสม 3,000 ล้านคะแนนที่หลัวเฟิงได้มานั้นก็ได้เอาไปแลกเปลี่ยนบันทึกมิติเวลาเล่มที่4เล่มที่5เล่มที่6และของอัปเกรดที่ล้ำค่ามากมายในการฝึกฝนนะครับหลัวเฟิงที่ได้ฝึกมาเรื่อยๆเนี่ยเขานั้นก็ได้เข้าใจขั้นที่1ของเทพอสูร7สังหารได้มากขึ้นและในเวลานี้มันก็เป็นเวลาที่หลัวเฟิงนั้นพร้อมที่จะไปจากเมืองเวิงว้างแล้วนะครับหลัวเฟิงนั้นก็ได้มาลำลาอาจารย์เจิ้นเหยียนและก็ได้คำนับอาจารย์เจิ้นเหยียนนะครับจากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้มาหาเจ้าเมืองเวิงว้างซึ่งเจ้าเมืองเวิงว้างเนี่ยก็ได้อธิบายว่าหลังจากเป็นผู้ครองดวงดาวแล้วก็ต้องเข้าการฝึกความเป็นความตายซึ่งมันก็เป็นธรรมเนียมของบริษัทจักรวาลเสมือนมานับร้อยล้านปีเจ้าเมืองเวิงว้างเนี่ยจึงถามหลัวเฟิงไปว่าหลัวเฟิงนั้นจะเลือกขัดเกลาแบบไหนซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็เลือกสนามรบนอกเขตแดนนะครับและก่อนที่จะไปเนี่ยเจ้าเมืองเวิงว้างก็ได้บอกกับหลัวเฟิงว่าที่นั่นมีผู้แข็งแกร่งต่างเผ่าพันธุ์มากมายไม่ว่าจะเป็นเผ่าจักรกลเผ่าปีศาจเผ่าแมลงซึ่ง3เผ่าพันธุ์นี้ติดอยู่กับอาณาจักรเขตเผ่ามนุษย์และก็มีสงครามไม่เคยขาดสายและทางด้านเจ้าเมืองเวิงว้างเนี่ยก็ได้บอกไปอีกว่าใน3เผ่าพันธุ์นี้เผ่าแมลงนั้นมีเล่ห์เหลี่ยมและอันตรายที่สุดพร้อมกับก็ได้บอกไปอีกว่าเคอร์ตี้ศิษย์พี่ของหลัวเฟิงก็สิ้นชีพด้วยน้ำมือของเผ่าพันธุ์แมลงและประสบการณ์ของเคอร์ตี้ไม่ว่าจะเป็นแต้มสะสมของล้ำค่าก็มากกว่าของหลัวเฟิงในตอนนี้เป็นอย่างมากถึงอย่างนั้นเขานั้นก็ยังล่วงลับและเจ้าเมืองเวิงว้างเนี่ยก็ได้ให้สมบัติแทนตัวของเขาไปกับหลัวเฟิงนะครับหากว่าหลัวเฟิงเจออันตรายถึงแก่ชีวิตก็ให้บีบมันให้แตกทันทีเจ้าเมืองเวิงว้างก็จะไปถึงในเวลาอันสั้นนะครับจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้ออกเดินทางนะครับและก่อนที่จะไปยังสนามรบนอกเขตแดนหลัวเฟิงนั้นก็ยังมีอีก2เรื่องที่ต้องเตรียมการก่อนหลัวเฟิงเนี่ยจึงได้สั่งซื้อศพของเผ่าพันธุ์แมลงระดับผู้ครองดวงดาวสุดปลายยอด 10,000 หน่วยนะครับจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้เข้ามายังโลกภายในร่างกายของตนเองและหลัวเฟิงก็ได้บอกให้อีเลน่าเนี่ยแสดงให้เขาดูว่า เหล่าเผ่าพันธุ์แมลงที่หลัวเฟิงให้บ่มเพาะนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งก็ปรากฏว่าก็ออกมาเป็นกองทัพแล้วนะครับในตอนนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีเผ่าหูเจียนะ3ล้านตัว ราชาเหลี่ยถัง 10,000 ตัว ราชาเฟิงอิง 1,000 ตัว และในเวลานี้ก็บ่มเพาะเสร็จทั้งหมดแล้วหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้ชมว่าทำดีมากนะครับ และหลัวเฟิงก็ได้บอกว่าเขานั้นได้ซื้อวัตถุดิบมาเพิ่มอีก และให้เอลิน่านั้นบ่มเพาะราชาหูเจียอีก1ล้านตัว จากนั้นเอลิน่าเนี่ยก็ได้อธิบายว่าสิ่งแลกเปลี่ยนในการสร้างราชาหูเจีย1ตัวเทียบเท่ากับแมลงหูเจียธรรมดา100ตัว ซึ่งศักยภาพโดยรวมของราชาหูเจียก็เป็น 10 เท่าของแมลงหูเจียธรรมดาถ้าหากว่าทำแบบนี้ก็ใช่ว่าจะคุ้ม จากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้อธิบายว่าจำนวนนักรบที่ลังนางพญาเผ่าพันธุ์แมลงควบคุมได้นั้นมีจำกัด อีลีน่านั้นก็รู้ดีนะครับ หากว่าจำนวนนั้นเพิ่มขึ้นการควบคุมนั้นก็จะอ่อนแอลง ซึ่งถ้าหากว่าควบคุมจำนวนหมื่นตัว นางนั้นก็สามารถทำให้แต่ละตัวนั้นใช้กฎเกณฑ์ในการโจมตีได้ แต่ถ้าว่าจำนวนนักสู้ถึง1ล้านตัวทำได้เพียงทำให้พวกเขานั้นร่วมมือร่วมใจกันในการต่อสู้ได้ ถ้าเกิดว่าจำนวนสูงไปกว่านี้แล้วก็ถือว่ายากหลัวเฟิงเนี่ยจึงได้สวนไปว่าเพราะแบบนั้นจึงต้องพิจารณาร่วมกัน และราชาหูเจีย1ล้านตัว ก็คืออัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดแล้วอีลีน่าก็ถึงกับตกใจนะครับเพราะว่าหลัวเฟิงเนี่ยก็มองการไกลเอามากๆหลัวเฟิงเนี่ยจึงสั่งให้นางทำอย่างเต็มที่นะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามการสปอยในตอนหน้าได้เลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ 177 โอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ